เกมรักในเงาลวงซีรีส์จีนที่ทำให้ต้องตั้งคำถามเกี่ยวกับความรักและความเป็นจริง จ้าวลู่ซือ และเฉินเหว่ยถิงสร้างเคมีที่แรงจนผู้ชมไม่สามารถมองข้ามได้ 29 กันยายน 2568 15:51 น. 47 วิว เรื่องราวของเกมรักในเงาละวง ไม่ใช่แค่เรื่องราวความรักธรรมดาแต่เป็นการเล่าเรื่องที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความทะเยอทะยานความขัดแย้งภายในครอบครัวและบทบาทของภาพลักษณ์ในสังคมที่แข่งขันกันอย่างสูง ซีรีส์นี้จะพาคุณเข้าสู่โลกที่คนคนหนึ่ง ต้องเผชิญกับความรักที่ถูกบังคับ พร้อมทั้งต้องเผชิญกับการต่อสู้เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากอดีตที่ถูกกดทับออกอากาศแล้ววันนี้บน WeTV พร้อมด้วยเว็บไซต์ well.vip ที่ให้สมาชิก VIP ได้รับชมแบบเต็มจอ โดยไม่มีโฆษณา วงการซีรีส์จีนกำลังรอคอยผลงานชิ้นใหม่นี้อย่างตื่นเต้นเนื่องจากเกมรักในเงาลวง เป็นผลงานที่รวมพลังจาก Tencent Video GH Entertainment และกลุ่มสื่อที่ร่วมกันสร้างสรรค์ภายใต้การกำกับของเชนช้างและบทโทรทัศน์ของยี่ยาง ซึ่งมีแนวโน้มที่จะสร้างกระแสตอบรับที่สูงมาก โดยเฉพาะกับนักแสดงนำอย่างจ้าวลู่ซือที่มีชื่อเสียง จากการแสดงในงานฮิต และเฉินเหว่ยถิง ที่มีความสามารถในการเล่นบทที่ลึกซึ้งและซับซ้อนทั้งสองนักแสดงถูกคาดหมายว่าจะสร้างปรากฏการณ์ใหม่สำหรับวงการซีรีส์จีน เกมรักในเงาละวง ไม่ใช่แค่เรื่องราวของความรักที่สวยงามแต่ยังสะท้อนปัญหาที่แท้จริงในสังคม เช่นการควบคุมจากผู้มีอำนาจการตีความความรักผิดๆ และการหลงเชื่อในภาพลักษณ์ที่สื่อสารผ่านการพูด หรือการกระทำซีรีส์นี้จะชวนคุณตั้งคำถามว่าความรักที่เริ่มต้นด้วยการบงการสามารถกลายเป็นความรักที่บริสุทธิ์ได้หรือไม่ หรือเราทุกคนต้องยอมรับว่าความรักที่แท้จริงอาจไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นได้ในตอนแรก เรื่องย่อเกมรักในเงาลวง บอกเล่าเรื่องราวของสวีเหยียน จ้าวลู่ซือ นักพากย์สาวที่มีชื่อเสียง และมีความฉลาดเหนือระดับที่ต้องเผชิญกับความรักที่ไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อเธอต้องเผชิญหน้ากับเสิ่นห่าวหมิง เฉินเหว่ยถิง นักธุรกิจหนุ่มที่มีอิทธิพลมหาศาลแม้คู่นี้ จะดูเป็นคู่ที่เหมาะสมราวกับกิ่งทองคำแต่ความจริงคือทุกอย่างล้วนถูกควบคุม โดยเขาด้วยความแตกต่างทางพื้นฐานและการมองโลกที่ต่างกันสิ่งเหล่านี้ทำให้กำแพงที่มองไม่เห็นกันระหว่างทั้งสอง ต้องถูกทดสอบอย่างหนัก เมื่อความขัดแย้งที่ถูกฝืนมาหลายปีถูก เปิดเผยสวีเหยียนตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไป โดยไม่ยอมแพ้แต่ในช่วงเวลาที่เธอตัดสินใจเดินทางนั่นคือช่วงเวลาที่เสิ่นห่าวหมิง ต้องตั้งคำถามว่า เขาจะยอมรับความรักที่เกิดขึ้นอย่างไร ติดตามความเคลื่อนไหวของเรื่องราวที่จะสร้างความตื่นเต้นและกระตุ้นความคิดในทุกคน